พี่บุ๊คขอนำคลิปที่อัดไว้เป็นช็อตสั้นๆนะคะเป็นดวงรายวันประจำวันนี้นะคะโดยเริ่มตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ไล่ไปจนถึงวันเสาร์นะคะรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์คะวันนี้ได้ไพ่ Tower นะคะไพ่8เหรียญแล้วก็ไพ่ The World นะคะวันนี้เป็นวันที่คุณมีความใจร้อนมากเป็นพิเศษนะคะปกติพื้นฐานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะก็มีความใจร้อนอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้ไม่ได้แค่ใจร้อนอย่างเดียวนะคะแสดงออกมาซึ่งความใจร้อนให้คนอื่นเห็นด้วยนะคะเพราะอะไรก็เพราะว่าคุณต้องการที่จะเหมือนกับว่าเร่งรวยเลยวันนี้วันที่1ด้วยนี่นะก็อยากจะทำอะไรที่มันให้เห็นเป็นเงินทองให้เห็นเป็นผลงานนะคะจริงๆแล้วไพ่ The World เนี่ยมันบอกว่าเป็นไพ่ที่ความสำเร็จความสมบูรณ์ความครบได้อยู่แล้วนะคะแต่จะต้องลดความใจร้อนลงลดการ เอาแต่ใจลงนะคะแล้วค่อยๆทำนะคะมีเหตุมีผลใช้ความรู้ความสามารถนะคนเกิดวันอาทิตย์คะคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เก่งอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นมีความคิดสร้างสรรค์ดึงศักยภาพความสามารถของคุณมาใช้นะคะแล้วถ้าคุณได้เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะคุณก็จะถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์คะวันนี้นะคะได้ไพ่9เหรียญได้ไพ่2เหรียญนะคะและไพ่ Wheel of Fortune นะคะวันนี้ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจคุณเป็นพ่อค้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับการเก็งกำไรอะไรก็แล้วแต่นะคะเรียกว่าเงินมันมีหมุนเข้าหมุนออกได้นะคะแต่ก็จะบอกว่ามันจะไปในทิศทางที่ดีเช่นกันนะคะส่วนคนที่เรียกว่า ถามว่าจะไปกินเลี้ยงหาความสุขอะไรแบบนี้สามารถทำได้นะคะก็วันนี้ถือว่าคนวันจันทร์คะคุณก็จะมีความแฮปปี้ชิลๆอยู่ในวันนี้นะคะถามถึงเด็กๆนะคะที่วันนี้ยังเรียนหนังสืออยู่นะวันนี้คุณยังต้อง เรียนตั้งใจหาความรู้นะคะไพ่สองเหรียญมันหมายถึงว่าคุณจะต้อง มีการเรียนรู้อย่างไม่สิ้นสุดนะคะแล้วคุณจะพบความก้าวหน้าเด็กๆคะขอให้ตั้งใจเรียนนะ เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารคะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ คนวันอังคารคะวันนี้นะคะถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยโหความรักเด่นดีมากเลยนะถ้าใครได้เหมือนกับว่าคุยกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ก็ถือว่าจะได้พบคนที่ถูกใจนะแล้วก็มีความก้าวหน้าทางเรื่องความรักนะคะ วันนี้จะทายเรื่องอะไรดีล่ะเอาเป็นว่าถ้าคนที่ไม่ได้มีความรักนะคะคิดอยากจะมีความรักคนโสดค่ะคุณมีโอกาสมีคู่นะคะแล้วคู่คุณเนี่ยขอให้เป็นชาวต่างชาติจะดีนะคะแล้วถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะคิดอยากจะทำอะไรนะคะกงล้อแห่งโชคชะตาได้เริ่มต้นเดินทางแล้วนะคะเพราะฉะนั้นให้เร่งสร้างผลงานให้เร่งทำเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะคนเกิดวันอังคารค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันพุธคะมาดูดวงประจำวันนี้กันนะ คนเกิดวันพุธคะได้ไพ่เหมือนกับคนเกิดวันอังคารเลยนะไพ่สองถ้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่คุณมีความสุขทางด้านความรักได้เช่นกันนะคะเอาเป็นว่า ถ้าสมมติเป็นคนโสดล่ะอ้าวก็เรียกว่าก็มีโอกาสเจอคนนะคะแล้วก็ถ้าทำงานนะคะก็จะได้คนบัดดี้คนช่วยเหลือที่ดีนะคะวันนี้จะเป็นวันดีของคุณนะคะเพราะว่าไพ่นี้จะเป็นไพ่ประจำตัวของคนเกิดวันพุธเลยนะคะดังนั้นก็คุณสามารถแสดงความเป็นตัวตนของคุณได้เพราะคนเกิดวันพุธจะเป็นคนที่เจรจาอ่อนหวานดีอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่ฉลาดพูดมีเทคนิคในการพูดอยู่แล้วดังนั้นถ้าวันนี้คุณอยากได้อะไรนะคะก็ขอให้คุณใช้ความสามารถทางด้านการพูดของคุณนะคะแล้วก็ลงมือกระทำได้เลยนะคะวันนี้ต่อจากนี้ก็จะได้ไพ่2ไม้เท้าเช่นกันก็จะเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะดังนั้นถ้าวันนี้คุณไปเจรจานะแล้วต้องการมีหุ้นส่วนหรือจะทำงานเพิ่มนะคะเรียกว่าวันนี้จะเป็นวันที่โดดเด่นสำหรับคนที่เกิดวันพุธได้เลยนะคะถามเรื่องความสัมพันธ์ก็ดีนะการงานก็ดีนะใช้เทคนิคการเจรจาที่เก่งกาจของคุณอยู่แล้วลุยไปได้เลยค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสคะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ คนเกิดวันพฤหัสคะวันนี้ตัวตนของคุณเป็นไพ่ Lover นะคะไพ่ Lover เนี่ยมันถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะคนโสดคะถ้าคุณยังไม่มีคู่นะคะคุณก็มีคนเข้ามาให้คุณเลือกสรรนะคะประมาณสวยหล่อเลือกได้นะคุณก็ควรจะเลือกนะคะเลือกให้ชัดเจนอย่าถือสองคนอย่ากินสองทางอะไรแบบนี้นะเพราะว่าเมื่อไรที่คุณตัดสินใจได้แล้วนะคะ ความก้าวหน้าจะเริ่มไปในทิศทางที่ดีแล้วนะแล้วคุณก็จะพบกับความสุขนะคะมีความสุขแล้วตัดสินใจได้แล้วนะคะวันนี้โดดเด่นในเรื่องของความรักนะคะแต่ถ้าถามเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่นะคะก็จะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณมีการเดินทางใกล้ๆไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะคะก็จะทำให้การงานของคุณประสบความสำเร็จนะคะใครที่จะทำเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านวิชาการคุณก็จะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีเช่นกันนะถามว่าแล้วคนเรียนหนังสือล่ะคนเรียนหนังสือเหรอก็ถือว่านะคะไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยมันจะเป็นไพ่โดดเด่นอยู่แล้วนะคะของความมีสติปัญญานะแล้วก็การทำงานเป็นทีมก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะโอเคนะไปแล้วค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ คนเกิดวันศุกร์คะวันนี้ตัวตนคุณนะคะได้ไพ่ Tower ใบเดียวกับคนเกิดวันอาทิตย์เลยนะคะอย่าอยู่ด้วยกันเลยนะคะทะเลาะกันแบบว่ายอมหักอย่างเดียวไม่มีใครยอมงอเลยนะคะอ้าวคนเกิดวันศุกร์คะวันนี้นะจะเป็นวันที่คุณเป็นคนที่ใจร้อนมากๆนะคะแล้วก็ถามว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นคนที่เสียหายขนาดนั้นนะคะบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่รักเพื่อนมากจนเกินไปเพื่อนมีปัญหาคุณก็เข้าไปเคลียร์ไอ้เพื่อนยังไม่ได้แสดงออกอะไรเลยนะคะแต่คุณก็จะเข้าไปลุยแล้วนะ มันดีหรือเปล่าเนาะมันก็เพื่อนรักนะคะแต่ว่าคุณก็จะต้องระวังตัวเองบ้างนะคะวันนี้คนเกิดวันศุกร์คะคุณก็ยังเป็นคนที่มีความฉลาดอยู่ในตัวนะคะไพ่อันนี้นะไพ่ Princess of Swords นะคะก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเวลาที่คุณจะทำอะไรใช่ไหมคะใครจะสั่งให้คุณทำเนี่ยคุณมักจะถามว่าทำไปแล้วจะได้ผลลัพธ์อะไรแล้วคุณจะได้อะไรนะคะซึ่งถ้าคุณอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยถือว่าคุณเคลียร์คัทและชัดเจนนะคะแต่ถ้าอยู่ประเทศไทยอาจจะมีปัญหาว่า คุณเป็นคนพูดตรงเกินไปนะคะแล้วออกจะเป็นแนวที่คนไทยเราอาจจะรับไม่ได้เท่าไหร่นะคะก็ต้องพูดเบาๆนะว่าเวลาเราใช้เสน่ห์ของคนเกิดวันศุกร์นะคะที่เป็นนักประนีประนอมเนี่ยดึงศักยภาพอันนั้นกลับมาใช้นะคะอย่าใช้ไพ่ใบนี้แสดงความเก่งมากจนเกินไปแสดงความชัดเจนจนเกินไปนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเอ็นดูเรานะคะแล้วถามว่าวันนี้การเรียนหรือการงานจะเป็นอย่างไรนะคะถ้าวันนี้มีการสอบแข่งขันนะจริงๆแล้วก็คุณก็ชนะการแข่งขันได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเล่นกีฬาคุณก็ชนะนะแต่เรียกว่ามันเป็นการเอาชนะที่หืดขึ้นคออะไรอย่างเงี้ยถามว่าชนะได้ไหมชนะได้คุณก็ภูมิใจในสิ่งที่คุณชนะนะคะแต่วันนี้บอกให้รู้ว่าคุณจะต้องอดทนต่อสู้เพื่อให้ได้ชัยชนะนั้นมานะคะพอได้มาคุณจะภูมิใจมากนะเพราะว่า คู่แข่งเรานี่มันฝีมือมันสูสีกันอะไรแบบนี้นะคะย้ำเตือนกลับมาใหม่นะคะอย่าใจร้อนนะคะความรักเพื่อนเป็นสิ่งดีนะคะแต่รักให้ถูกทางนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันค่ะ คนเกิดวันเสาร์คะวันนี้นะคะถามเรื่องอะไรเด่นที่สุดมันต้องเป็นเรื่องของการงานนะคะการงานเนี่ยถ้าทำแบบนี้นะคะวันนี้ได้ไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยการทำงานของคุณเนี่ยมันจะมีขั้นมีตอนทำอะไรแล้วไปสู่ยังเป้าหมาย เรียกว่าทำแล้วก้าวหน้าแน่นอนวันนี้นะคะบางคนถึงได้ขั้นแบบว่าวันนี้จะได้ข่าวดีเรื่องการโปรโมทอะไรแบบนี้นะแต่ว่าคุณจะรู้สึกว่างานของคุณยังไม่ดีที่สุดอ่ะคุณเกิดวันเสาร์คะคุณจะรู้สึกว่าคุณทำได้ดีกว่านี้หรือวันนี้จะเป็นวันที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณอะไรแบบนี้นะแต่คุณจะรู้สึกยังไงอ่ะคุณจะรู้สึกว่าคุณทำเองเนี่ยฉันทำดีกว่ามีคนมาช่วยเอ้ยทำไมถึงคิดแบบนั้นคนเขาไม่ช่วยเนี่ยคุณต้องรับน้ำใจไมตรีเขานะคะแล้วก็ให้เขาทำบางอย่างให้คุณแล้วก็คุณค่อยคอยดูงานก็ได้นะคะวันนี้จะเป็นวันที่คุณเด่นมากๆในเรื่องงานนะวันนี้บางคนมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ซึ่งการงานของคุณก้าวหน้าบางคนจะได้เป็นหัวหน้างานอะไรแบบนี้หรือเริ่มต้นงานใหม่แล้วคุณก็จะพัฒนาไปนะคะเพราะฉะนั้นให้สร้างสัมพันธไมตรีกับคนอื่นไว้มากๆนะคะอย่าไปบอกว่าเขาทำงานสู้คุณไม่ได้นะก็คุณเป็นคนที่พิถีพิถันมากคุณเป็นคนปราณีตมากเท่านั้นเองนะคะ คนเขาไม่ปราณีเท่าคุณน่ะมันไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ดีนะแต่คุณแนะนำเขาได้นะคะในสิ่งที่คุณต้องการแบบนั้นนะจ๊ะ โอเคไปละจ้า ไม่ได้รับชมรับฟังกันครบหมดแล้วนะคะใครดวงดีดีใจด้วยนะคะใครดวงแย่เราก็ต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีนะคะการดูดวงเป็นเหมือนเพียงแค่แผนที่ชีวิตนะคะนำพาคุณขอให้คุณระมัดระวังเท่านั้นนะคะคุณสามารถเปลี่ยนดวงชะตาด้วยการกระทำของคุณเองนะคะสิ่งที่พี่บุ๊พูดไปมันอาจจะไม่จริงเลยก็ได้นะเพียงคุณแค่ลงมือทำด้วยตัวคุณเองเท่านั้นนะคะการดูอาจจะเป็นเพื่อการบันเทิงสนุกสนุกไปก็ได้นะคะโอเคไว้เจอกันเรื่องถัดไปค่ะ